ปุ๋ย SK 999 คือก้าวแรกของคนไทย นวัตกรรมอันยิ่งใหญ่ ช่วยพืชเติบโตได้เต็มที่ สูตรน้ำทันใจฉีดพ่นทางใบได้ผลเร็วนี่ เมื่อใช้ปุ๋ยน้ำอินทรีย์เคมีผลผลิตแต่ละปี มีกำไรทวีคูณ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวเกษตรแนวใหม่กับผมกายไพลินครับ ช่วงนี้ก็เป็นที่เข้าใจอยู่แล้วนะครับว่าเป็นฤดูร้อนสุดๆแต่ความร้อนก็ยังระอุแต่ภายใต้ความร้อนก็ยังมีฝนตก เพราะว่าอย่างกรมอุตุที่ ประเมินสถานการณ์แล้วก็ประกาศมาอยู่บ่อยๆว่าฝนตกทางภาคนู้นภาคนี้โดยเฉพาะทางภาคใต้รู้สึกจะโดนน้ำฝนจัดหนักสุดๆในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับส่วนภาคกลางก็ไม่เป็นสองรองใคร แถบภาคอีสานก็เช่นเดียวกันครับ ก็ถือว่ามีฝนตกเกือบทั่วทุกพื้นที่ แต่ปัญหาใหญ่ที่ทางภาคอีสานนี่ต่อให้ฝนตกแค่ไหนก็ตามในช่วงฤดูแล้งแบบนี้ ก็ไม่สามารถที่จะเก็บกักน้ำได้เพราะว่าพื้นที่ทางภาคอีสานส่วนใหญ่จะแห้งแล้งแล้วก็เป็นที่ดินที่เป็นดินทรายนะครับแล้วก็แห้งแล้งฝนตกในช่วงฝนตกนอกฤดูกาลแบบนี้ในช่วงหน้าร้อนแบบนี้ สิ่งที่ได้รับความสุขสนุกสนานที่สุดก็คงหนีไม่พ้นพวกกบเขียดหรือพวกแมลงอะไรต่างๆแล้วก็ผู้คนก็ได้รับอานิสงส์ไปบ้างตามสมควรแต่ปัญหาใหญ่นะครับของ เกษตรกร โดยเฉพาะภาคอีสานกับภาคเหนือก็ยังเผชิญภัยแล้งอยู่ ก็คือน้ำไม่พอในการเพาะปลูก นี่คือปัญหาใหญ่ที่รัฐบาลจะต้องหาทางจัดการอย่างรีบเร่งและก็เร่งด่วน เพราะว่าปัญหาภัยแล้งเนี่ยเป็นวิกฤตหนัก หนักยิ่งกว่าภัยน้ำท่วม แต่ภัยน้ำท่วมภัยพิบัติที่เกิดจากน้ำท่วมในช่วงปี2ปีที่ผ่านมา บังเอิญเกิดขึ้นกับภาคกลางแล้วก็ไหลทะลักมาท่วมกทม ก็ทำให้กลายเป็นข่าวใหญ่โตมโหฬารแต่หารู้ไหมว่า ภัยพิบัติ แบบเจ็ดชั่วโคตรเลยสำหรับคนไทย เห็นจะเป็นภัยแล้งจากทางภาคอีสานภาคเหนือ ตรงนี้คือการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ แต่ที่สำคัญนะครับ ทีมงานบริษัท K-Marketing World จำกัด ได้นำปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ไปฉีดทางใบกับพืช เรามาดูว่าไอ้ปุ๋ยอินทรีย์เคมี SK999 ไปใช้แล้วได้ผลจริงหรือไม่ ไปค้นหาคำตอบเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ จากรายการเกษตรแนวใหม่ วันนี้ผมสมพร SK นะครับ ได้นำท่านมาสวนมะม่วง ของเกษตรกรรายหนึ่งครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราจะพาท่านไปหาเจ้าของสวนกันครับ ครับผม ตอนนี้ SK ของเราเข้ามาในสวนมะม่วง เราจะพาท่านไปพบกับเจ้าของสวนมะม่วงนี้นะฮะ เดี๋ยวก็ คือคุณพี่อะไรครับ
ธวัชชัยครับ
ช่วยแนะนำนิดนึง
สวัสดีครับ
ครับผม
ธวัชชัยครับ
ธวัชชัยครับทำสวนมะม่วงนี่ ปีที่แล้วเป็นไงฮะ ก่อนใช้ SK ของเราเนี่ย
ปีที่แล้ว ห่อแค่หมื่นกว่าถุงนะ
หมื่นฝ่าถุงครับ
แต่ปีนี้มันขึ้นมาอีก2 เท่าตัว
โอ้โหครับ
โอ้โห
มันเป็นไปได้ยังไงฮะ
200% นะครับ 200%
ครับ แล้วเป็นไงฮะ ว่าปุ๋ยของเรานี่มันเป็นไงสุดยอดไหมดีไหม
ดีครับ
แล้วก็
ดีใช้ดีใช้ดี
ครับ
ใช้ยังไงครับ
ใช้ยังไงฮะ วิธีการใช้
เอาพ่นก่อนที่มันกำลังจะออกดอกครับ
ฮะ
กำลังจะออกดอกก็เริ่มพ่นตั้งแต่นั้นมาครับ
ครับ
ตอนตัดแต่งบำรุงต้นนี่เรายังไม่ได้ใช้เลยใช่ไหมครับใช้
ตอนนั้น
ยังครับ
ยังไม่ได้ใช้ใช่ไหมฮะ คือมาใช้ช่วงจะออกดอกแล้ว
ครับ
นี่ไม่ได้ใช้ตั้งแต่ต้นยกนะครับท่านผู้ชม
คือ ครับ คือรู้ช้าไปนิดนึง
ครับยังได้ขนาดนี้
ปุ๋ยเราเพิ่งจะออกมา
ครับผม
ครับผม แล้ว ที่พี่ว่าได้ เหนือฝ่าปีที่แล้วอีกเท่าตัวเนี่ยคือ แล้ว ต้นมันเป็นไงฮะ ต้นรู้สึกดีขึ้นมาไหม
ต้นก็สมบูรณ์ดีครับ
ครับ
ต้นสมบูรณ์ดี
เชื้อโรคแมลงอะไรต่ออะไรเป็นไงบ้างครับพี่
ดูใบมันจะเขียวใบมันจะดำดีปีที่แล้วใบมันจะเหลืองนะ
ครับ ครับ เพราะว่านี่มันเป็นอยู่บนยอดดอยเนาะ
ครับ
ยอดดอยมันดินรู้สึกว่าดินจะแห้งเป็นฝุ่นเลยฮะ
เป็น ดินแห้ง <laughs> ดินเป็นหินครับ
ครับ เป็นหินเนาะ
ไม่มีน้ำ
เป็นเขา
ครับผม
<laughs> เป็นเขาหินเลย
บ้านผมเขาเรียกว่าดินปนหินครับ
ปนหินครับ
ดินปนหินเนาะ
ครับ แล้วก็ หันไปหา คนนู้นใครฮะน้องสาวหรือว่าใครครับ <laughs> เจ๊เดือนหวัดดีครับ
สวัสดีค่ะยังค่ะ
ครับ แล้วเป็นยังไงฮะ เห็นพี่ผู้ชายเอามาใช้แล้วเป็นไงมั่งครับ
ดีค่ะ ดีกว่าปีก่อนๆที่ทำมาไม่ใช่แบบนี้ค่ะ
ครับ
ปีนี้รู้สึกว่าดีค่ะมะม่วงก็ลูกเยอะค่ะ
ครับ แล้วเปรียบเทียบกับสวนอื่นนี่ของเราสู้เขาได้เนาะ
สู้ได้ค่ะ <laughs> ปีนี้ไม่อายเพื่อนละ
ครับ
อ๋อ
ไม่อายเลยนะครับ
<laughs> ค่ะ
ปีนี้ล้ำหน้าล้ำหน้าเลยเนาะ
ค่ะ ปีนี้รับหน้าแล้วค่ะ
ล้ำหน้าเขา
เรื่องต้นทุนครับต้นทุนการใช้
แล้วต้นทุนเป็นไงครับ จะประหยัดกว่าปุ๋ย
เม็ด
เคมีทั่วไป
ยังไงครับ
ประหยัดค่ะ
ยังไง
ทั้งสวนมีทั้งเงาะมีทั้งมะม่วงหมดไปแค่2ชุดเองค่ะนี่ใช้มา
อ๋อ หมดไปแค่ 2ชุดเองครับ
ค่ะ
แล้วถ้าปกติเราใช้ปุ๋ยเคมีธรรมดานี่ เราหมดปุ๋ยเยอะไหมฮะ
เยอะค่ะ
อ๋อเยอะ
ประมาณสักเท่าไหร่ครับเจ๊
ทีหนึ่งก็ถ้าเอามาใส่ก็นั่นนะคะ10กว่ากระสอบนั่นแหละค่ะค่ะ
10 กว่ากระสอบกระสอบหนึ่งตีเอาง่ายๆแค่800นะครับ
ค่ะ
10 กระสอบก็
ค่ะ
ครับ
8,000นี่ครั้งละ10 กว่ากระสอบ
ค่ะ
อย่างน้อย2 ครั้ง
ค่ะ
แล้วปุ๋ยเราแค่2ชุดหมดไปเท่าไหร่ฮะ
3,800ครับผมคูณให้เลย
3,800 เองค่ะ
3,800 ยังเหลือเนาะยังเหลือที่คุยกันนะครับ
ค่ะเหลือค่ะ ค่ะ
ครับ ก็ปุ๋ยของเรานี่ก็คือ ชาวสวนก็โกหกตัวเองไม่ได้ฮะคือต้องดูที่ต้นไม้เนาะเนี่ยมะม่วงเนี่ยครับ
ค่ะ ม
โอ้โหสวย
ีเพื่อนบ้านที่เขาเห็นเราใช้ว่าดีเขาก็มาซื้อไปใช้เขาก็มาบอกว่าของเขาดีขึ้นน่ะค่ะ
อ๋อเหมือนกันเขา
มะม่วงลูกของเขาก็ติดขึ้นเหลืองๆ
ตอนนี้เราแนะนำ
ค่ะ
ข้างบ้านแล้วเนาะ
ค่ะมีคน
อ๋อ
มาซื้อไปใช้หลายคนแล้วค่ะเขาบอกว่าดีหมดค่ะ
ครับ ครับจากที่ผมเอามาลงฝากพี่เขาไว้ฮะตอนนี้
ค่ะ
มีคนมาซื้อแล้วเริ่ม
เพื่อนเพื่อน
เหมือนของน้อง
สนใจ
เพื่อนเพื่อนๆนี่จะมาดูมาขโมยมาดูเองนะ
เหมือนของ เหมือนของน้องเขยนี่
ฮะ
ว่ามันใส่สูตรอะไรมันบอกว่าอย่างนี้
ค่ะ แต่แรกไม่ได้ใช้ไม่ได้พ่นแต่พอทีหลังของแกด
เขาไม่เคยเห็นว่าไม่ออกลูกได้ไงของกูทำไมไม่ออกลูกว่าอย่างนี้
อกทีหลังก่อนที่ว่าชุดที่
อ๋อของเรา
ลูกไม่ติดอะค่ะ
ครับ
ออกดีกว่าเขา
แต่ช่วงที่ได้พ่นโอทูเข้าไปของแกติดลูก
ออกดีแล้วมันมาขโมยมาดูบอกว่าเอาอะไรใช้
ไม่ใช่
เยอะเลยค่ะ
อะไรวะเขาก็ถามผม
ของเรา SK ครับ
ค่ะ SK น่ะค่ะ
ครับ
SK นะครับ
อาค่ะ
อ๋อเขาจะถามเนาะ
ติดเยอะเลยเนาะ
ค่ะติดเยอะค่ะ
ผมก็บอกว่าใช้ SK แหละ
ใช้ SK
อ๋อใช้ตัวเนี้ยนะพี่เนาะ
กับเฮีย เฮียเอามาส่งให้บอก
ครับ เราก็ไม่ได้โกหกเขาเนาะ
ไม่ได้โกหกเขามาดูเอง
ครับผม แล้วเมื่อกี้ช่วงต้นรายการพี่บอกว่าไปพ่นเงาะ
มี ต้นเงาะ
ฮะแล้วเงาะ
ไปดูใครๆเห็นก็ไปเอาอะไรมาทำกับเงาะวะชอบหมดเลยกิ่งไหนกิ่งไหนก็ชอบหมดเลยเขาบอกค่ะ
อ่าครับ
อันนี้ผลงานครับผลงาน SK เราเลยนะฮะ
ผลงานค่ะของ SK ค่ะ
ครับ
อำเภออำเภอ
แล้วใบก็เขียวเลยนะใบไม่มีเหลืองเลยค่ะจากเงาะที่ไม่ได้กินน้ำอยู่บนเขาที่ไม่ได้กินน้ำมันก็ชอบหมดเลยอะค่ะ
ครับผม
อ๋อ
ปีก่อนนี้ไม่มีช่อไปครึ่งหนึ่งมีช่อครึ่งเดียวที่มีน้ำค่ะ
อ๋อฮะ
แต่ปีนี้ช่อเหมือนกันทุกต้นเลยค่ะ
ครับ
อ๋อ
แล้วอันนี้เขาเรียกอำเภออะไรครับเนี่ย
อำเภอ
อำเภอพร้าวค่ะ
อ๋ออำเภอพร้าวครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ครับ จังหวัดเชียงใหม่เนาะ
เชียงใหม่ค่ะ
ครับผม
ฝากบอกฝากบอก
อันนี้จะฝากบอก ท่านผู้ชมทางบ้าน
เกษตรกรทั่วๆ
ฮะ
ค่ะ
ไปอะครับ
ว่าให้เขาใช้
ถ้า ค่ะ
เป็นไงครับ ฝากบอกได้เลย
ถ้าใช้ตัวนี้เป็นไงอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ตามความรู้สึกพี่เลย
ถ้ามีเพื่อนๆที่ชาวสวนเหมือนกันที่ว่ารู้ว่าสวนมะม่วงหรือลำไยที่ว่ารู้สึกว่ามันต้นมันโทรมไปอะไรแบบนี้นะคะ
ครับผม
ใช่ครับ
ลองใช้ SK ดูค่ะแล้วจะได้ผลค่ะเพราะเราใช้มากับตัวเองศึกษามาปีนี้รู้สึกว่าดีที่สุดเลยค่ะ
ครับผม ครับ
เคยใช้มาหลายๆอย่างแล้วยาทุกอย่างที่ว่าใช้กับมะม่วงอะไรลำไยเนี่ยไม่ได้ผลเท่าเคค่ะ
ครับผมครับ
ของนี้ดีที่สุดแล้วค่ะ
ครับแล้วช่วยบอกเบอร์โทรให้ทางบ้านด้วยครับ
เบอร์โทรค่ะ080ค่ะ121 0766ค่ะ
ครับผมขอทวน
ของคุณธวัชชัยมิดาค่ะ
ครับขอทวนอีกรอบหนึ่งครับ
ค่ะ 080 121 0766คุณธวัชชัยมิดาค่ะ
ครับผม
คือถ้าเกษตรกรท่านใดมีปัญหานะครับอยากสอบถาม
ค่ะ
นะครับว่าตัวนี้ดียังไงอะไรยังไงพี่ยินดีให้ข้อมูลตลอดไหมครับ
ฮะ
ค่ะยินดีค่ะ
ยินดีเลยนะ
ครับโทร
ค่ะ
ครับผม
มาคุยกับพี่เจ๊เดือนได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม ก็วันนี้ บริษัทของ SK99 นะครับ ก็พาท่านมาชมเสร็จแล้ว เดี๋ยวมีเทคอะไรดีๆ เที่ยวหน้า ทางผมสมพร SK จะนำมาเสนอใหม่อีกทีครับ วันนี้เราขอสวัสดี
ค่ะ
แค่นี้นะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
999 คือก้าวแรกของคนไทย
SK 999 ปุ๋ย NC เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ SK 999 ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร 02 105 6666 02 105 6677
นวัตกรรมการเกษตรให้อาหารพืชทางใบเพื่อเพิ่มพูนรายได้เกษตรกรอยู่ดี
สวัสดีครับ วันนี้ผมชุมพลนะครับ เจริญสุขจากรายการข่าวเกษตรแนวใหม่ ก็วันนี้พาท่านผู้ชมกลับมาพบกับแปลงนานะฮะที่ใช้ผลิตภัณฑ์ SK 999 ของเรากับ SP Organic นะฮะก็เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมพบกับท่านเกษตรกร ให้เกษตรกรแนะนำตัวเองนะครับว่าตรงนี้อยู่ที่ไหนนะฮะแล้วก็ ท่านชื่ออะไรนะฮะสวัสดีครับพี่ แนะนำตัวเองนิดนึง พูดดังๆนิดนึงพี่บอกชื่อเลย ที่รวงทิพย์คล้ายวงนะฮะก็ผมมาได้มาเอาผลิตภัณฑ์ SK 999 มาแนะนำให้กับพี่เล็ก
ค่ะ
แฟนพี่นะฮะแล้วก็ใช้ตั้งแต่เริ่มต้นเลย
เริ่มต้น
ก็ตอนนี้การใช้นี่พี่เล็กก็ใช้เป็น2ช่วงนี้ช่วงไหนบ้างครับ
30กับ60
30 กับ 60 วันนะครับแล้วเที่ยวสุดท้ายเนี่ยเราก็ฉีด SP ไป1 เที่ยว
SP หนึ่งเที่ยวใช่
นะฮะก็คือใช้ผลิตภัณฑ์แล้วผลที่ออกมาเนี่ยคือตอนนี้อากาศร้อนมากแล้วก็แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าจะได้ผลผลิตเท่าไหร่
ใช่
พี่เล็กทำทั้งหมดกี่ที่ฮะตอนนี้
ที่เดียว
ที่เดียวนะฮะแต่ว่า พี่กำนันเทิดเนี่ยเยอะ ก็ในเครือญาติ
ร้อยกว่าไร่
เป็นหลายร้อยไร่เลยนะพี่ ก็ถ้าผลิตภัณฑ์ SK ได้ผลผลิตได้เรามาดูตอนเก็บเกี่ยวว่าได้เท่าไหร่เนี่ย
เกี่ยว
ว่าได้เท่าไหร่แล้วให้พี่ จะได้แนะนำเกษตรกรว่าตัวเนี้ย มันใช้ได้ผลจริงก็อยากจะให้พี่ลงทิพย์แนะนำหรือพูด ความประทับใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ SP เนี่ย ว่าเป็นยังไงพี่
ก็ดีอ่ะรวงใสรวงก็ได้เปรียบเทียบกับนาข้างๆก็นานี้ใช่
ก็เปรียบเทียบกับนาข้างๆนาเราก็ผลผลิตดีกว่า
นี่ อ่ามองดูดีกว่า
แล้วเกี่ยวกับ ในพื้นที่ที่คนมาดูเยอะนะ
ใช่
ตอนนี้คนมาสอบถาม <laughs> ว่าใช้ผลิตภัณฑ์อะไร ลืมให้บอกพี่ไปว่าตรงนี้นี่อยู่ที่ไหนนะพี่
คลองคลองเจ็ด
คลองเจ็ด
ธัญญะ
อำเภอ คลองหลวง
คลองหลวง
ฮะอำเภอคลองหลวงนะนี่คลองหลวงก็จังหวัดปทุมธานี
ใช่ คลองหลวง ใช่
ก็อันนี้เป็นแปลงที่เราใช้เต็มสูตรของเราเลย
ใช่
นะก็ทั้ง SK และ SP นะครับถ้าเกษตรกรอยากจะมาชมแปลงนาเนี่ยพี่พอจะบอกทางได้ไหมว่าเข้ามาทางเส้นวังน้อย
วังน้อย
ฮะ
เข้ามาทางวังน้อยก็ถึง
ฮะ
ถนนทางตัดนี่ก็เข้ามาได้เลย
ทางตัดแล้วก็เข้ามาได้เลยตรงนี้ทะลุไปได้
ใช่ ทะลุหมดได้
ฮะ ของเราในคลองนี้รู้สึกว่าจะ
อืม
ดีกว่าของคนอื่นเขา แต่ก็ต้องดูน้ำหนักอีกครั้งหนึ่ง
ดู
แต่เท่าที่ดูมันก็ไม่มีเม็ดลีบนะ เม็ดลีบเม็ดอะไรมันก็ไม่มีนะ
มันเป็นช่วง ช่วงออกใหม่
ช่วงใหม่ๆมันก็มีบ้าง ต่าง ช่วงถ้าออกก่อนหน้านี้เม็ดมันจะลีบบ้าง
ร้อนอากาศร้อน
เพราะอากาศมันร้อน นะ มีฝนตกไหมพี่ช่วงนี้2 วันนี้ยังไม่มี
ยังไม่มีตกแถวข้างล่าง
ไม่ตกตรงนู้น ก็ในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เป็นอย่างมากเลย นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งมาสัมภาษณ์สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทางบ้านผมชุมพลนะครับ จากรายการข่าวเกษตรแนวใหม่ ก็ในวันนี้ก็ได้พาท่านผู้ชมทางบ้านนะครับมาที่แปลง ซึ่งใช้ผลิตภัณฑ์ SK 999 ของเรานะครับก็เดี๋ยวตรงนี้อยู่ที่ไหนและท่านเกษตรกรชื่ออะไรผมจะให้ท่านเกษตรกรแนะนำนะฮะ สวัสดีครับ
ครับ
พี่เล็ก
พี่เล็ก
พี่เล็กนามสกุลอะไรพี่
คล้ายวงฮะ
ขายวงนะฮะพี่เล็กขายวง ก็ตรงนี้อยู่ที่ไหนพี่
อยู่หมู่3คลอง7
หมู่3คลอง7อำเภอคลองหลวง
อำเภอคลองหลวง
ครับก็เกี่ยวกับแปลงเนี่ยก็คือพี่เล็กได้ทดลอง ใช้ผลิตภัณฑ์ SK
เออ
999 นะฮะ
ให้ทดลองอยู่อะไรเงี้ย
เป็นจำนวนทั้งหมด 2ครั้งนะพี่แล้วเกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์นี้พี่ปุ๋ยทางดินพี่ลดลงไหม
สอง ครั้ง
เห็นทีนี้ก็คุยในรายการ
ก็ มันก็น้อยน้อยลงไปหน่อยอ่ะ
ก็คือเราก็ลดทางดินลงด้วยเพราะว่าพันธุ์ข้าวนี่เป็นพันธุ์47
เออ พันธุ์ไม่ชอบงามเท่าไหร่
ไม่ชอบงามนะพี่ก็คือว่าการดูแลก็คือว่าถ้าไปใส่งามมากเนี่ยจะทำให้ข้าวเนี่ยไม่บำรุงลำต้น ไปบำรุงลำต้นไม่ออกรวงเยอะ
เออแล้วเม็ดจะลีบเยอะ
มันก็ เป็นเม็ดลีบก็คือเฟืองใบไป นะครับก็เราใช้ SK นาพี่ทั้งหมด15ไร่ประมาณ
5 ไหล
ก็ใช้ SK เราไป2ขวด
2 ขวด
แล้วหลังจากนั้นประมาณ60วันผมเอาผลิตภัณฑ์ SP Organic มาให้พี่เล็กเนี่ยลองทดลองดูนะฮะก็ขวดเล็กๆพี่ก็ฉีดไป
อ่าฉีดไป
ก็คือแต่ว่าจะมาอีกรอบนึงมันไม่ทัน
มันไม่ทันแล้วอะ
พอดีปล่อยน้ำแล้ว ฮะก็ให้พี่เล็กช่วยบอกท่านเกษตรกรว่าในฤดูกาลนี้ก็คืออากาศมันร้อน
อย่างว่ามันอากาศมันร้อนแล้วคือ มัน
ผลผลิตก็ไม่ค่อยได้
ผลผลิตมันไม่ค่อยได้ดีอ่ะไม่เหมือนหน้าฝนแต่ข้าวรุ่นนี้มันชอบฝนไง
คือหน้านี้เนี่ยคือเกษตรกรท่านอื่นบอกว่าถ้าเกิดว่าได้ข้าวถึง80 ถังขึ้นเนี่ยก็คือว่าผ่านแล้ว
ถือว่าผ่านโอเคเลยอ่า
ทุกยี่ห้อนะพี่ก็คือว่าถ้าได้ข้าวขนาดแต่ขนาดนี้ผลผลิตพี่เล็กคิดว่าเป็นไงพอใจไหม
มันก็
ก็คิดว่าพอ
มองดูดีอ่ะมองดูดีกว่าเจ้าอื่นเลยอ่ะ
ใช้ได้นะ ดีกว่าเจ้าอื่นเลยนะก็คือตอนนี้เกษตรกรแถวนี้เนี่ยมาสอบถาม
เออ ก็ถามเหมือนกันว่าใช้ปุ๋ยตัวนี้กี่ครั้งใช้ยังไง
ใช้ยังไงวิธีการใช้ใช่ไหมพี่ก็แนะนำไป
เออบอก ประมาณ 30กว่าวันฉีดครั้งแรก
ใช่พี่ช่วยบอก
แล้วก็ 60กว่าวันครั้งที่สอง
ครับผม
แล้วก็
ก็ใช้แค่2 ครั้ง
สองครั้ง
แล้วในทางดินเราก็ลดต้นทุนลงไปด้วย
ลดไม่หน่อย
ลดลงไปเพราะว่าถ้าเราไม่กล้าใส่เยอะเพราะมัน
ไม่โอ้ข้าว
คือมันเขียว
ข้าวพวกนี้มันเขียวแล้วไม่กล้าใส่ไง
ไม่กล้าใส่แล้วต้นมันก็โอเคนะพี่อากาศร้อนก็ในวันนี้ก็รถมารอเกี่ยว
รอเคี่ยว
พี่เล็กก็โทรให้ผมมาดู ก็เดี๋ยวถ้าได้ผลผลิตยังไงเดี๋ยวเราก็ จะ มา
ถ้าได้ดีมันน่าปลื้มใจนะ
พึ่งใจเลย
ก็อยากให้แบบเกษตรกรทุกท่านถ้า คิดจะใช้ลองใช้ได้เลย
ฮะก็
เพราะถ้า มันน่าจะดีอ่ะ
คือว่าเราจะเพิ่มต้นลดต้นทุนแล้วเราก็เรื่องแมลงหนอนอะไรก็ไม่ค่อยมีเพราะต้นมันแข็งด้วย
อ่า อ่า
ใช่ไหมพี่คือ
ต้นแข็งใบตั้งเขียวเนี่ยจะเกี่ยวเลยใบยังเขียวอยู่เลย
ต้นแข็งใบตั้งเขียว <laughs> กลัวเลย เขียวยาวเลย
เคยผ่านไปผ่านมานึกว่าเกี่ยวไม่ได้มั้ง
คือยังเขียวไม่ได้เลย ก็ในวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เล็กมากเลยพี่เล็กขอเบอร์ได้ไหมพี่ถ้าเกิดว่าเกษตรกรที่รับชมทางรายการทางบ้านเนี่ย สนใจหรือไม่เชื่อเนี่ย จะโทรมาสอบถามพี่เล็กเองเลย
อ่าได้เลย
พี่เล็กนี่ก็เป็นน้องพี่กำนันเทิด
เป็นพี่เมีย
เอาพี่อ่ะพี่แฟนกำนันเทิดด้วย
พี่เมีย เออ
กำนันเทิดท่านก็ดูอยู่ ก็จะ ยังไงถ้าในคลองเจ็ดเนี่ยถ้าได้ของพี่เล็กเนี่ยผมก็คิดว่า ยังไงก็จะเป็นผลงานของบริษัทเราด้วย SK Marketing ขอเบอร์พี่เล็กมานิดนึงได้ไหมพี่
080
ครับผม
6059162
ครับผมก็ในวันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยนะพี่เล็กสวัสดีครับ
ครับ
ครับในวันนี้ก็ผมชุมพลนะครับ จากรายการข่าวเกษตรแนวใหม่ก็เราจะ พาท่านผู้ชมนะมาพบกับแปลงที่ประทับใจนะฮะให้ผู้ชมทางบ้านได้รับทราบข้อมูลข่าวสารที่ดีก็ในวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมชุมพลนะครับ จากรายการข่าวเกษตรแนวใหม่ก็วันนี้พาท่านผู้ชมกลับมาพบกับท่านเกษตรกรนะครับว่าจุดนี้จะอยู่ที่ไหนนะฮะแล้วก็ท่านเกษตรกรชื่ออะไรเดี๋ยวผมจะเชิญท่านผู้ชมพบกับท่านเกษตรกรสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
คุณพี่อะไรครับพี่ชูศรีช่วยครับ
พี่ ชูศรีทั่วใหม่ค่ะ
ฮะพี่ชูศรีโทมใหม่ก็อันนี้
ค่ะ
อยู่ที่ไหนครับพี่
อยู่ปทุมธานีค่ะ
ปทุม อำเภอคลองหลวง
อำเภอคลองหลวง
หมู่ 3อ่ะ
หมู่2ค่ะ
หมู่ 2นะฮะก็คือเส้นตรงนี้เขาเรียกคลองเจ็ด
คลอง7ค่ะ
นะก็คือพี่ก็ทำนาทั้งหมด2 แปลง
ทำนา 2แปลง
นะฮะก็คือแปลงนี้ก็18ไร่
18ไร่
แล้วก็แปลงนู้นอีก12ไร่
ค่ะ
อันนี้เป็นพันธุ์อะไรครับพี่พันธุ์ที่ปลูก
สุพรรณ47ค่ะ
47นะพันธุ์47กขหรือ
กขค่ะ
กข47นะฮะก็เดี๋ยวพี่มายืนตรงนี้เดี๋ยวจะได้เห็นนา นะก็เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ SK เนี่ยพี่ชูศรีได้ใช้ไปแล้วแล้วก็มีความประทับใจ
ค่ะ
นะฮะก็คือเราฉีดไปเที่ยวแรกเมื่อข้าวตอนอายุประมาณ30
ประมาณ4 ประมาณเดี๋ยวก่อนนะคะ
ที่เราปล่อยน้ำแห้ง
ปล่อยน้ำแห้งก็ประมาณ30วันค่ะ
30 วันนะฮะตอนนี้ข้าวก็มีอายุอยู่ที่ประมาณกี่วัน
ค่ะ ตอนนี้ก็40 45วันค่ะ
45 วัน เดี๋ยวเราก็จะฉีด SK ตัวเนี้ยนะ
ค่ะ
อีกสักรอบหนึ่งเพื่อ
ค่ะ
เป็นการรับท้อง แต่ว่าข้าว1,047เนี่ยก็คือว่าเขาไม่ค่อยชอบปุ๋ยที่ก่อนเข้ารายการได้คุยกับพี่
ค่ะ
นะฮะก็คือทางปุ๋ยทางดินนี่เราก็ใส่ไป 18 ไร่นี่พี่ใส่ไปทั้งหมดกี่กระสอบนะฮะตอนนี้
ก็ตอนนี้ทั้ง
รอบแรก
รอบแรก9กระสอบค่ะ
9 กระสอบ แล้วก็ รอบ2นี่ใส่ไปแล้ว
รอบสอง6 กระสอบค่ะ
6 กระสอบ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ SK นี่เราใช้เยอะไหมพี่ขวดหนึ่งเนี่ยเราฉีดไปกี่ซีซี
ก
18 ไร่เนี่ย
็ 18ไร่ก็คืออันนี้ครึ่งหนึ่งคือ
ครึ่งหนึ่งก็คือ 250ซีซี
ค่ะ
ต่อน้ำประมาณ
600ลิตรค่ะ
600 ลิตรนะครับเราผสมแล้วเราก็ฉีดเป็นละออง
ค่ะ
ฉีดในเวลาไหนพี่ช่วง
ตอนไหนคะ
ตอนที่เราฉีดช่วงเช้า
อ๋อช่วงเช้าค่ะ
ช่วงเช้าก็คือฉีดเป็นละอองไป
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็แปลงนาพี่เนี่ย อยู่ตรงนี้ก็พี่ก็กว้างขวางคนรู้จักเยอะ ก็มีเกษตรกรท่านอื่นมาถามว่าพี่ใช้ผลิตภัณฑ์อะไร
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากให้พี่เรียนท่านผู้ชมทางบ้าน เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์
อืม
SK เราว่าถ้าใช้ไปแล้วเนี่ยผลมันจะเป็นยังไงก็คือว่าหลังจากเราใส่ไปแล้วเนี่ยมันมีการความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
อ๋อมันดีขึ้นค่ะจากแบบว่าข้าวที่ว่าไม่ค่อยจะ แต่มองดูว่าปริมาณหรือผลเนี่ยมันจะแบบว่า
ตอน
แตกกอแตกสาขาแบบว่าดีแล้วก็เขียวตลอดค่ะ
คือตอนแรกเนี่ยข้าวมันบางนะตรงนี้
ค่ะบางค่ะ
ที่เรามาดูกันตอนแรกที่ช่วงที่ยังไม่ฉีดเนี่ย
ค่ะ
ก็คือนกมันย่ำด้วยอะไรด้วยแล้วข้าวมันบางเนี่ยฮะอย่างตรงนี้นะก็ยังเห็นอยู่
ค่ะ
แต่พืชก็ข้าวนี่ก็สามารถที่จะ เจริญเติบโตขึ้นมาได้
ค่ะ
จากที่ตอนแรกมันเป็นสีแดงด้วยมันก็ กลับเขียวขึ้นมา
ค่ะ
อันนี้ก็ฉีดไปได้ประมาณ15 วัน
ค่ะประมาณนี้นะคะ
ได้นะประมาณ15 วันก็
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะฉีดเที่ยวสอง
ค่ะ
นะฮะก็ยังไง ก็ผลิตภัณฑ์ SK อันเนี้ยก็ ถ้าเกิดว่าทางท่านผู้ชมเนี่ยสนใจหรือว่าอยากจะโทรมาสอบถามว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยใช้เป็นยังไง พี่ชูศรีพอจะให้เบอร์ได้ไหมครับผมจะรบกวนขอเบอร์พี่นิดนึง
อ๋อได้ค่ะแต่ตอนนี้โทรศัพท์เหมือนขัดข้องนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนคล้าย
ครับ อ๋อโคราชขัดข้อง ได้ ยังไม่สะดวกนะฮะแต่เดี๋ยวเอาไว้เคสหน้าก็ได้พี่แต่ว่าถ้ามาหานี่ตรงนี้ไม่ยาก
ๆค่ะค่ะ ค่ะ
ก็จะอยู่เลย
แถววัดศรีสโมสร
ตรง วัดศรีสโมสรเลยนะฮะก็คือติดถนนนี่เลยนะฮะถนนเส้น
ค่ะ ค่ะ ถนนวงแหวน
วงแหวนวังน้อยเลยนะครับถ้านาพี่นี่ถ้าขับรถผ่านไปผ่านมานี่จะเห็นว่าเขียวกว่าคนอื่นเขา
ค่ะ ค่ะ
คนมาสอบถามเยอะ
ค่ะ
ก็ธรรมดาพี่ทำทุกเที่ยวก็พี่ได้ผลผลิตก็เป็นไร่นึงก็ตกเป็นร้อยถัง
ค่ะ
ก็ผลผลิตไม่เคยตก
ค่ะ
ก็คือเป็นนาต้นแบบของคนแถวนี้ด้วย นะครับ
ค่ะ
ก็ในวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากพี่ ก็ต้องขอขอบคุณพี่อย่างมากเลยที่ให้โอกาสนะครับ
ค่ะ
ขอขอบคุณมากเลยพี่ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็สำหรับผลิตภัณฑ์ SK 999 นะครับ ถ้าท่านผู้ชมหรือเกษตรกรท่านใดที่ใช้ผลิตภัณฑ์เราแล้วมีความประทับใจนะครับ แล้วก็อยากจะ ให้ผมมาดูแล้วก็เพื่อที่จะได้แนะนำกับท่านเกษตรกรท่านอื่น เพื่อเป็นข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์นะครับ ก็สามารถที่จะโทรติดต่อมาทางผมได้นะครับ ที่หมายเลข 089 680 7 680 1274 นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็ทีมงานก็จะมาดูแล้วก็มาสัมภาษณ์เพื่อเป็นข้อมูลข่าวสารสำหรับท่านเกษตรกรท่านอื่นๆต่อไป ก็ในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่รับฟังข้อมูลข่าวสารที่ดีนะครับ ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมครับ การตื่นตัวตื่นใจของเกษตรกรไทยยุคใหม่ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี และเป็นที่น่าชื่นชม อย่าลืมนะว่าเดี๋ยวนี้คนไปทำอาชีพเกษตร ถือว่ามีปริมาณที่เพิ่มมากขึ้น เพิ่มมากกว่าเดิมมาก เนื่องจากการเพาะปลูกหรือทำการทำเกษตร สามารถเปลี่ยนวิถีชีวิตทำให้ชีวิตมีความร่ำรวย มีฐานะเป็นอยู่ที่ดีมากกว่าเดิม โดยเฉพาะยุคนี้สมัยนี้มีการรับประกันราคาข้าวก็คือจำนำราคาข้าว10,000 กว่าบาท 14,000 15,000 บาท ก็ถือว่าเป็นสิ่งอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้คนหันกลับไปทำอาชีพเกษตรเพิ่มมากขึ้น วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมและก็รับฟังรายการข่าวเกษตรแนวใหม่ด้วยดีเสมอมาผมและทีมงานขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ปุ๋ย SK 999 คือก้าวแรกของคนไทย นวัตกรรมอันยิ่งใหญ่ ช่วยพืชเติบโตได้เต็มที่ สูตรน้ำทันใจฉีด